สวัสดีครับ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
สวัสดีครับ
ครับก็มาทำโจทย์กันต่อเลยนะครับ ข้อที่สามก็วัตถุเลื่อนลงมาตามพื้นเอียงด้วยความเร็วคงตัวนะครับ ความเร็วคงตัวบนพื้นเอียง ยาว หก เมตร สูง สาม เมตร จงหาสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ ระหว่าง วัตถุกับพื้นเอียงนะครับ อ่านโจทย์เสร็จวาดภาพประกอบขึ้นมาคร่าวๆนะครับ เป็นพื้นเอียง ยาว หก นะครับ และ สูง สาม ตรงนี้ สาม เมตรนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ ด้านนี้ หก เมตร นะครับ อ่ะทีนี้ โดยปกติแล้วนะครับเราก็ใส่วัตถุเข้าไป มีวัตถุง่ายๆก็วาดเป็นสี่เหลี่ยม นะครับวัตถุ เมื่ออยู่บนพื้นเอียง นะเดิมวัตถุถ้าอยู่บนพื้นเฉยๆนะครับ ถ้าบนพื้นเฉยๆมันก็จะมีน้ำหนักกดลงนะครับ แล้วก็จะมีแรง แนวฉากแรงตั้งฉากหรือแรงปฏิกิริยาแรง N นะครับมีทิศขึ้น ว่าจากจุดศูนย์กลางหมุนไปพอพื้นมันเอียงนะครับพื้นปั๊บ เอ็ม จี ก็ยังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอ็ม จี ก็จะจะต้อง ลงสู่พื้นล่างเหมือนเดิมเพราะนั้นเราก็จะต้อง แยกเวกเตอร์นะครับแกน x แกน y นะเนื่องจากแกน x แกน y มันมันเอียงตามนะครับ เพราะนั้นแยกเวกเตอร์เข้าสู่แกนแกน y ตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม จี มุมนี้ theta มุมนี้ก็ theta ด้วยนะครับ เอ็ม จี cos theta แล้วมันก็จะมี เอ็ม จี sin theta เข้าไปอ่ะโจทย์ข้อนี้ไม่บอกตัวเลขว่ามุมเท่าไหร่แต่ว่าบอกความยาวด้านออกมานะครับ แน่นอนครับรู้ด้านสองด้านเราก็สามารถที่จะหาด้านที่เหลืออีกด้านหนึ่งได้นะครับโดยพีทาโกรัส อ่ะทีนี้โดยปกติแล้ว เมื่อเราแยกเวกเตอร์นะ ถ้าวัตถุอยู่บนพื้นเอียงปั๊บยกพื้นเอียงปั๊บมีแรงนิดเดียวพื้นเอียงอ่าวัตถุมันก็จะถลายลงมาทันทีแต่ข้อนี้ก็บอกว่าพื้นที่อ่ามันไหลลงมาด้วยความเร็วคงตัวนะครับโดยปกติแล้วมันจะไหลถลายลงมาด้วยความเร่งนะครับแต่ว่า มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวแสดงว่ามันจะต้องมี แรงคอยต้านไว้นะครับซึ่งแรงในที่นี้ก็คือแรงเสียดทานที่ผิวนั่นเองอ่าคำถามคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างที่มันเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วคงตัวนะ ใส่เวกเตอร์ของแรงแรง F ไปทางนู้นแล้วกันนะครับหรือใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีแรง F นะคอยดึงขึ้นนะคอยต้านไว้ในขณะที่วัตถุมันพยายามเคลื่อนที่ลงด้วย อัตราเร็วคงที่นะครับไปด้วยความเร็วคงตัว V นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นสมดุลนะครับของ การเลื่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เราตั้งสมการว่า แรงลัพธ์นะครับ มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ แรงดึงลงเท่ากับแรง เสียดทานแรงเสียดทานที่เป็นแรงเสียดทานจลน์นะครับเราก็ได้สมการว่า เอ็ม จี ไซน์ธีต้าเท่ากับแรงเสียดทานนั่นเองนะครับเป้าหมายต้องการจะไปหามิวมิวอยู่ไหนล่ะ ตัวนี้คือตัวมิวนะครับ ผู้เขียนแล้วนักเรียนอ่านเป็นตัว M ตัวมิวนะครับ ตัวมิวหางยาวๆ ตัวมิวมันก็จะซ่อนอยู่ในตัว F นั่นเองนะครับ F ตรงนี้เป็น F เอฟ เค นะครับเป็น มิวแล้วก็ N นะครับตามสูตรนี้ ทีนี้ N คืออะไรอ่ายังใส่ไม่เสร็จเลยตรงนี้ มันมี mg ลงมาเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะมีแรง แรง N อยู่ด้วยหนึ่งแรงนะครับแรง N ทีนี้วัตถุมันไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงแนวดิ่ง เพราะนั้นแรง N ก็จะมีค่าเท่ากับ mg cos theta นะครับ หรือเวลาหนังสือบางเล่มก็จะเขียนเป็น sigma fx sigma fy นะครับ sigma fy ก็จะเป็นศูนย์คือถ้าดูแนวดิ่งนะครับแนวดิ่งมันไม่ขึ้นมันไม่ลงเพราะมันแรงดึงขึ้น ในที่นี้ก็มี N แรงดึงลง mg นะมันก็จะได้ N เท่ากับ mg cos theta นะครับเราก็นำ n ตรงเนี้ยเท่ากับ มาแทนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็น mg sin theta เท่ากับ มิวแล้วคูณด้วย mg cos theta นะครับอ่ะทีนี้ วิธีการแก้ สมการนะครับ บางคนพอเห็น mg ปั๊บตัดเลยนะหรือย้าย mg ไปฝั่งนู้น ซึ่งมันก็จะตัดกัน มันก็เหลือค่ามิว นะครับค่ามิวย้าย cos ไปฝั่งนู้นนะครับอ่ะ sin theta หารด้วย cos theta นะครับ ซึ่งสำหรับบางคนที่เรียนตรีโกณมา ก็อาจจะทราบเพิ่มเติมว่า sin ส่วน cos มันคือ tan หาจาก tan theta ก็ได้นะครับอ้าวแล้วมาจากไหนล่ะ มาจากรูปสามเหลี่ยมนี้ครับ สามเหลี่ยมมุมฉากนี้ขอรูปวาดรูปใหม่นะครับ ง่ายๆนะ ด้านนี้ หก แล้วเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านนี้สามอ่าแล้วถามว่าอีกด้านเท่าไหร่ งั้นเราใช้พีทาโกรัสนะครับ ด้านที่ยาวกว่าเพื่อนคือหกนะครับ เพราะฉะนั้น s ก็จะเท่ากับรากที่สองของ อ่าไม่ดีกว่า เอ่อ งงไหม น่าจะไม่งงนะ อ่ามันมันหกกำลังสองเท่ากับ s กำลังสองบวกกับสามกำลังสองนั้นถา s เราก็ต้องย้ายอันเนี้ยไปฝั่งนู้นนะครับ ทีนี้ อ่ามันก็จะได้ หกกำลังสองลบด้วยสามกำลังสองนะครับก็ขอลัดๆนะครับ ตรงนี้ที่มาก็มาจาก ตรงนี้ด้านที่ยาวกว่าเพื่อนก็คือหกยาวกว่าเพื่อนนะครับ เท่ากับด้านสั้นสองด้านรวมกันยกกำลังสองนะครับ ย้ายข้างไปแล้วถอดรูทนะครับอ่าเพราะนั้นเราก็จะได้ s เท่ากับ รากที่สองของหก หก สามสิบหกนะครับ ลบด้วย เก้านะก็จะได้เท่ากับรากที่สองของยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบเจ็ดมันเท่ากับสามคูณสามคูณสามนะเพราะนั้น เหมือนกันสองตัวดึงมาตัวหนึ่งมันก็คือสามรูทสามนั่นเองนะครับ ก็คือความยาวด้านนี้เท่ากับสามรูทสาม อ่ะทีนี้ ก็ ไปหาค่าไซน์ค่าคอสต่อนะครับอันนี้เป็นมุมที่สนใจมุมนี้จะเป็นมุมข้ามอันนี้ฉากอันนี้ชิดนั่นเองนะครับอ้าวต่อไป นำมาแทนค่าสมมุติว่าคิด จากอะไรดีอ่ะจากไซน์ก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าค่ามิวเท่ากับ ไซน์ธีต้าหารด้วย หารด้วยคอสธีต้าไซน์เราก็แทนเข้าไปนะครับไซน์ ไซน์ก็คือข้ามฉากนั่นก็คือเจ็ดสามส่วนหกนะครับเจ็ดสามส่วนหก หรือใครจะตัดเป็นส่วนหนึ่งส่วนสองก็ได้นะครับ คอสคอส ชิดชิดฉากอ่ะชิดก็คือ สามรูทสามส่วนหกอ่ะเป็นส่วนซ้อนเพราะนั้นเราก็ ตัวบนไว้เหมือนเดิมตัวล่างกลับเศษเป็นส่วน อ่า โอเคนะจากนั้นก็ตัดนะครับหก หก สาม สามอ่าเพราะนั้นเราก็จะได้ค่า มิว มิวในที่นี้ก็เป็นมิว เค นะครับอ่าลืมตัว k มิว เค เท่ากับ เท่ากับเจ็ด หนึ่งส่วนรูทสามนั่นเองนะครับอ่าหรือใคร จะหามิว เค จากแทน ธีต้าก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ามิวเท่ากับแทนแทนคืออะไรแทนคือแทนคือข้ามชิดนะครับข้ามมุมแล้วก็ประชิดมุมแทนก็คือ ข้ามชิดข้ามก็คือสาม ข้ามส่วนชิด ข้ามก็คือสามประชิดก็คือสามรูทสาม ตัดตัดเป็นอย่างต่ำก็คือเศษหนึ่งส่วนรูทสามนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ ก็ ไม่ยากเอ้ยซูม ซูมไม่ได้ อ่ะช่างมัน <laughs> ว่าจะซูมขยาย อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีวิธีการประมาณนี้นะครับเริ่มที่ จากโจทย์เราก็วาดภาพประกอบนะครับแยกเวกเตอร์เข้าไปนะครับอ่ะสุดท้ายก็ได้ ค่ามิวออกมาซึ่งมิวก็เป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน จลน์นะครับตามที่โจทย์ต้องการโอเคครับคลิปนี้ ไว้เท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ